สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ พบกับเฮียหมาพาล้มโต๊ะเช่นเคยครับ วันนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เราอยู่กันที่ทัศนฟุตบอลดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเช่นเคยนะครับ เฮียหมายังคงคัดมาฝาก ห้า คู่ และมีตัวทีเด็ดประจำวันมาฝาก สาม ตัวเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ สี่ คู่ครับ และมีบุนเดสลีกาของเยอรมันอีก หนึ่ง คู่นั่นเองนะครับ ขอสรุปผลประกอบการเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสักหน่อยเลยกันครับ เมื่อคืนเฮียให้ไว้ ห้า คู่ครับ รายละเอียดตามนี้นะครับเพื่อนๆครับ คู่แรกครับเชลซีพบกับเบรนท์ฟอร์ดครับ เฮียให้อยู่เชลซีเจ้าบ้านแฮนดิแคป ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ สรุปเชลซีครับฟอร์มยังย่ำแย่ต่ออย่างต่อเนื่อง แพ้คาบ้านไปเลยครับ ศูนย์ต่อสอง คู่นี้เราเสียครับ คู่ที่สองครับอาร์เซนอลพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับอาร์เซนอลแฮนดิแคปมา สองจุดสองห้า อาร์เซนอลยังคนยอดเยี่ยมนะครับถล่มชนะไปถึง ห้าต่อศูนย์ ครับคู่นี้เรากินเต็มครับ คู่ที่สามนะครับบอร์นมัธพบกับเบอร์ลี่ครับคู่นี้บอร์นมัธเจ้าบ้านมาที่ ศูนย์จุดสองห้า เฮียให้รองเบอร์ลี่ทีมเยือนนะครับสรุปบอร์นมัธในบ้านแข็งแกร่งครับเปิดบ้านเอาชนะได้ สองต่อหนึ่ง นะครับคู่นี้เฮียให้เชียร์เบอร์ลี่ไว้นะครับคู่นี้เราเสียครับ คู่ที่สี่ครับบาร์เซโลนาพบกับเรอัลมาดริดครับคู่นี้บาร์เซโลนาเจ้าบ้านมาที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับเฮียให้รองไปที่ทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดสรุปมาดริดยอดเยี่ยมมากๆครับจูดเบลลิงแฮมสุดยอดนะครับบุกไปชนะได้ สองต่อหนึ่ง ครับคู่นี้เรากินเต็มครับและคู่สุดท้ายครับวูฟแฮมตันพบกับนิวคาสเซิลครับเฮียเชียร์นิวคาสเซิลแฮนดิแคปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่นี้จบที่ สองต่อสอง นะครับคู่นี้เราเสียอีกหนึ่งตัวครับเพราะฉะนั้นสรุปจบที่กินเต็มไปสองและเสียไปสามนั่นเองครับเดี๋ยววันนี้ขอแก้มือใหม่แล้วกันนะครับ ก่อนจะพบเจอกับทั้งห้าคู่ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆท่านใดสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับซึ่งจะมีทีเด็ดเพิ่มเติมสุด Exclusive ส่งให้เพื่อนๆในทุกๆวันครับฝากเพื่อนๆครับแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันที่ แอท แซด แซด เอ็กซ์ สี่ ครับย้ำอีกสักครั้งนะครับ แอท แซด แซด เอ็กซ์ สี่ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่เราได้ให้ไว้นะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับรวมทั้งกิจกรรมดีๆครับเพื่อนๆครับเรามีเงินสดสามร้อยบาทนะครับมารอแจกเพื่อนๆในทุกๆวันอยู่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับขอเลือกคู่ระหว่างบิ๊กแมตช์เลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้ครับมาทายกันเยอะๆครับเพื่อนๆครับว่าคู่นี้จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และใครเป็นคนยิงประตูแรกนั่นเองครับขอเป็นสองคำตอบนะครับเพื่อนๆครับทายลงมาในช่องของคอมเมนต์ครับทายมาเยอะๆครับเมื่อเพื่อนๆทายถูกครับแคปหลักฐานยืนยันนะครับส่งมาที่ไลน์ของเราครับที่ แอท แซด แซด เอ็กซ์ สี่ นั่นเองครับทายลงมานะครับเยอะกันเยอะๆครับเพื่อนๆครับเรามีเงินสดสามร้อยบาทรอเพื่อนๆอยู่นะครับ เรามาว่ากันที่ห้าคู่วันนี้ครับเพื่อนๆครับห้าคู่วันนี้ไล่เรียงเวลาเลยครับสตาร์ทกันที่คู่แรกครับสามทุ่มตรงครับเป็นพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับลิเวอร์พูลพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นเองครับ สภาพตัวผู้เล่นความพร้อมทั้งสองทีมนะครับถือว่าพร้อมๆทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับลิเวอร์พูลครับใช้ระบบเก่งระบบเดิมครับ สี่ สาม สาม ครับสามแนวรุกตอนนี้ถือว่าประสานงานกันได้อย่างลงตัวครับโมซาร่าครับยืนกับดาวินนูเยสและอีกหนึ่งตำแหน่งเป็นทางด้านของหลุยส์ดีอาร์สครับในขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับปรับระบบมาสู้ใน สี่ สาม สาม เช่นเคยนะครับสามแนวรุกครับใช้แอนโทนีอีลังกา ยืนกับทางด้านของคริสวูดครับและอีกหนึ่งตำแหน่งเป็นทางด้านของมอร์แกนกิฟต์ไวส์ครับกลุ่มแดนกลางกันเยอะตอนนี้ดันขึ้นมาเล่นแดนหน้าแล้วครับเพราะถือว่าประสานงานแดนหน้าได้อย่างพอใช้ได้เลยทีเดียวครับสำหรับทีมอย่างฟอเรสต์นะครับที่พอมาเน้นเกมรุกแล้วหลังๆดูดีขึ้นมาประมาณเลยทีเดียวนะครับไปดูตารางคะแนนปัจจุบันของคู่นี้กันครับลิเวอร์พูลเจ้าบ้านครับปัจจุบันอันดับที่สี่ครับเล่นมาแล้วเก้าเกมครับชนะหกเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งครับมียี่สิบคะแนนในขณะที่ Nottingham Forest ครับปัจจุบันอันดับสิบห้าครับเล่นมาแล้วทั้งหมดเก้าเกมครับชนะสองเสมอสี่และแพ้ไปสามครับมีสิบคะแนน คู่นี้พบเจอกันมานะครับถูกบันทึกไว้เก้าเกมครับลิเวอร์พูลชนะไปห้าครับเสมอกันสองและเป็น Nottingham Forest ชนะได้บ้างสองเกมครับ ผลงานหกนัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับชนะสี่เสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งนะครับเกมล่าสุดครับเล่นยูโรปาลีกครับเปิดบ้านถล่มตูลูสมาอย่างเละเทะเลยครับห้าประตูต่อหนึ่งครับถือว่าทำผลงานได้อย่างร้อนแรงมากๆครับในขณะที่ฟอเรสต์ทีมเยือนครับหกเกมล่าสุดของเขาชนะเพียงแค่หนึ่งครับเสมอสี่และแพ้ไปหนึ่งหนักไปทางเสมอเยอะเลยนะครับเกมล่าสุดครับเล่นเกมลีกมาเปิดบ้านเสมอกันลูตันทาวน์มาที่สองต่อสอง แฮนดิแคปคู่นี้อยู่ที่เจ้าบ้านครับลิเวอร์พูล หนึ่งจุดห้า ครับปิ่มปิ่มจะไป หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครับเพื่อนๆครับเช็คราคาน้ำอีกสักหนึ่งทีแล้วกันครับเพื่อนๆครับชั่วโมงนี้นาทีนี้ยังไงก็ต้องลิเวอร์พูลละครับมันตรงข้ามลิเวอร์พูลไม่ได้จริงๆครับแต่ด้วยแฮนดิแคปที่ไปถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนี่ยหรือว่า หนึ่งจุดห้า เนี่ยถือว่าสูงประมาณนะครับเพื่อนๆครับมาวัดใจเม็ดที่สองกันดีกว่าครับลิเวอร์พูลชนะแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าผลงานในบ้านเขาโหดสุดๆแต่ถึงเม็ดสองไหมเฮียเชื่อว่าน่าจะถึงครับไม่น่ายากจนเกินไปเลยครับอาจจะไปถึงสามเลยครับให้มันขาดขาดไปเลยครับเพื่อนๆครับคู่นี้ขอเปิดหัวไปที่ลิเวอร์พูลเจ้าบ้านแล้วกันครับและให้ลิเวอร์พูลเป็นตัวที่เด็ดประจำวันตัวแรกด้วยนะครับ ไปที่คู่ที่สองครับเพื่อนๆครับสามทุ่มตรงเช่นเดียวกันครับแอสตันวิลล่าพบกับลูตันทาวน์ครับไปดูสภาพตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมครับแอสตันวิลล่านะครับใช้ระบบ สี่ สี่ สอง ครับปรับมาเล่นหน้าคู่แล้วครับคู่หน้าใช้ทางด้านของมุสซาเดียบี้ครับยืนกับออลลี่วัตกินเช่นเคยครับในขณะที่ลูตันทาวน์ครับใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าใช้คาตันมอริสครับ ตารางคะแนนปัจจุบันของคู่นี้นะครับ เจ้าบ้านครับแอสตันวิลล่านะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับปัจจุบันขึ้นไปถึงอันดับที่ห้าของตารางแล้วครับเล่นมาแล้วเก้าเกมชนะหกเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองนะครับมีสิบเก้าคะแนนในขณะที่ลูตันทาวน์ครับฟอร์มยังไม่ดีเท่าไหร่เลยครับอันดับสิบเจ็ดครับเล่นมาแล้วเก้าเกมชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปหกมีเพียงห้าคะแนนครับ คู่นี้พบเจอกันมานะครับถูกบันทึกไว้นะครับมีสองเกมครับกลับกลายเป็นว่าลูตันทาวน์ทำผลงานได้อย่างดีกว่านะครับชนะได้ทั้งสองเกมเลยทีเดียวครับ ผลงานหกนัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าครับชนะสี่เสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งครับเกมล่าสุดนะครับเล่นยูโรฟาคอนเฟอเรนซ์มานะครับบุกไปชนะอักมาถึงบ้านเลยครับสี่ต่อหนึ่งฟอร์มดีมากๆครับก่อนหน้านั้นครับเกมลีกนัดล่าสุดก็เปิดบ้านยิงเวสต์แฮมทีมแกร่งไปถึง สี่หนึ่ง เช่นเดียวกันครับเกมรุกสุดยอดมากๆครับสำหรับวิลล่าครับในขณะที่ลูตันทาวน์หกเกมล่าสุดของเขาครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสามเกมลีกล่าสุดครับบุกไปเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่บ้านมาที่สองต่อสองครับแฮนดิแคปคู่นี้อยู่ที่เจ้าบ้านนะครับลิเวอร์พูล หนึ่งจุดห้า ครับ ดูดูผันแปรเล็กน้อยครับมีทำท่าจะไป หนึ่งจุด เจ็ดห้า และมีบางที่ก็ลงมาที่ หนึ่งจุดสองห้า ครับเพื่อนๆเช็คราคาน้ำอีกสักหนึ่งทีแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับคู่นี้เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าดูคล้ายๆลิเวอร์พูลคู่ที่แล้วครับอยู่ในบ้านแข็งแกร่งสุดๆไว้ใจได้ประกอบกับทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์เนี่ยก็ดูไม่ดีเท่าไหร่เลยครับเกมรุกแอสตันวิลล่าโหดสุดๆครับซื้อใจได้เลยครับมองว่าวิลล่าคงดาหน้าบุกตามสไตล์ถนัดครับตอนนี้วิลล่ายกระดับทีมตัวเองมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่ใน top five ของลีกแล้วครับไม่น่ายากจนเกินไปครับที่จะบทชนะทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์และแฮนดิแคปก็ไม่สูงมากมั่นใจว่าแอสตันวิลล่านะครับเปิดบ้านยิงลูตันตันทาวน์นะครับขาดอย่างแน่นอนนะครับและให้แอสตันวิลล่าเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวที่สองด้วยนะครับ ไปที่คู่ที่สามครับเพื่อนๆครับยังคงสามทุ่มตรงเช่นเดียวกันครับไบรตันโฮฟอาเวียนพบกับฟูลแลมนั่นเองครับ ไบรตันเจ้าบ้านครับใช้ระบบเก่งระบบเดิมของเขาครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ในแนวรุกเนี่ยถือว่าโหดพอสมควรเลยทีเดียวครับทำผลงานอย่างอย่างยอดเยี่ยมหน้าเป้าเป็นอีแวนโฟกุสันครับในขณะที่แผงมิดฟิลด์เนี่ยดูว่าเด่นขึ้นมาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับอันดิก้าซีมอนรวมทั้งของเจาเปโตครับและก็เป็นสตาร์ทีมชาติญี่ปุ่นอย่างคาโอรุมิโตมะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆครับในขณะที่ฟูลแลมครับใช้ระบบเดียวกันครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้านะครับใช้ทางด้านของคาร์ลอส อัลเวสนั่นเองครับแต่แผงมิดฟิลด์ของฟูลแลมน่าสนใจมากๆนะครับวิลเลียนครับสตาร์ตัวเก่ายังยืนอยู่นะครับยังยืนเป็นตัวหลักอยู่ครับทางด้านของอันเดสเปเรล่าและอีกหนึ่งตำแหน่งเป็นทางด้านของแฮร์รี่วิลสันนั่นเองครับ ไปดูตารางคะแนนปัจจุบันของคู่นี้กันครับไบรตันเจ้าบ้านนะครับปัจจุบันอันดับที่เจ็ดของตารางนะครับฤดูกาลนี้นะครับเล่นมาแล้วเก้าเกมครับชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้ไปสามมีสิบหกคะแนนในขณะที่ฟูลแลมครับปัจจุบันอันดับที่สิบสองครับ ขออภัยครับเป็นอันดับที่สิบสามนะครับฟูลแลมครับอันดับอยู่อันดับที่สิบสามครับเล่นมาแล้วเก้าเกมชนะสามเสมอสองแพ้ไปสี่ครับมีสิบเอ็ดคะแนน คู่นี้พบเจอกันมานะครับในสิบเกมล่าสุดครับเป็นฟูลแลมทีมเยือนทำได้ดีกว่านะครับชนะไปห้าครับเสมอกันสามและไบรตันเอาชนะได้สองเกมครับ ผลงานหกนัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านอย่างไบรตันหกเกมล่าสุดของเขาครับชนะเพียงแค่หนึ่งเสมอสองและแพ้ไปสามนะครับหลักๆหลังๆมาเนี่ยสะดุดไปพอสมควรนะครับแต่เกมล่าสุดถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับเปิดบ้านเอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาที่ถ้วยยูโรปาลีกนะครับมาที่สองต่อศูนย์ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวว่าก่อนหน้านั้นครับเล่นเกมลีกก็บุกไปพ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาหนึ่งต่อขออภัยครับบุกไปพ่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่หนึ่งต่อสองครับเป็นเกมที่สู้กับซิตี้ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับเกมสวนกลับเขาทำผลงานได้อย่างลงตัวครับถือว่าหลังๆฟอร์มดีขึ้นมาครับสำหรับไบรตันครับในขณะที่ฟูลแลมครับหกเกมล่าสุดของเขาชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองนะครับฟอร์มใช้ได้เลยทีเดียวครับมีเกมลีกล่าสุดครับบุกไปพ่ายสเปอร์ถึงบ้านครับศูนย์ต่อสองครับ แฮนดิแคปคู่นี้อยู่ที่เจ้าบ้านไบรตันมาที่หนึ่งครับ เพื่อนๆครับถ้าเทียบฟอร์มปัจจุบันเนี่ยแฮนดิแคปที่หนึ่งถือว่าสูงพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่าฟูลแลมหลังๆก็ฟอร์มดีไม่หยอกเลยทีเดียวครับในขณะที่ไบรตันครับก่อนหน้านี้สะดุดไปพอสมควรแต่หลังๆดูดีขึ้นมานะครับดูแล้วระบบทีมค่อนข้างลงตัวพอสมควรครับก็ดูว่ายกระดับทีมขึ้นมาได้เฮียยังมองว่าเกมนี้ครับไบรตันกลับมาแล้วครับยังมองว่าไบรตันเนี่ยจะทำผลงานได้ดีกว่าทีมเยือนอย่างฟูลแลมนะครับประกอบกับไบรตันในบ้านแข็งแกร่งฟูลแลมออกนอกบ้านดูไม่ดีเท่าไหร่ครับเพื่อนๆครับแฮนดิแคปมาที่หนึ่งของไบรตันขอเลือกเชียร์ไปที่ไบรตันครับมั่นใจว่าจะยิงเกินแฮนดิแคปได้อย่างแน่นอนนะครับ ไปที่คู่ที่สี่ครับเพื่อนๆครับบิ๊กแมตช์ของค่ำคืนนี้เลยครับคู่กิจกรรมของเรานั่นเองครับคู่นี้สี่ทุ่มครึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับน่าดูมากๆครับ ไปดูระบบการเล่นของทั้งสองทีมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับใช้ระบบเก่งระบบเดิม สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับหน้าเป้ายังคงฝากความหวังไว้ที่ลามุสฮารอยลุนอยู่นะครับรอประตูแรกอยู่นะครับในขณะที่แผงมิดฟิลด์ครับยังใช้ตัวหลักอย่างแอนโทนียืนกับทางด้านของบรูโน่ แฟร์นันเดสครับและมาคัสแรชฟอร์ดนั่นเองครับมีรอเช็คความฟิตของทางด้านของคาซิเมโร่ครับเพราะได้รับบาดเจ็บจากทีมชาติมานะครับดูว่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้หรือเปล่านั่นเองครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับระบบเดียวกันครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง โหสุดๆไปเลยครับตัวผู้เล่นตอนนี้ลงตัวมากๆครับหน้าเป้ายังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์เช่นเคยนะครับในขณะที่แผงมิดฟิลด์ครับเจเรมี่โดกูครับดาวรุ่งคนนี้มาจากเบลเยียมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับในขณะที่การที่ถอยจูเลียนอัลวาเรสไปเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยประสานงานกับฮาแลนด์ได้อย่างสุดยอดครับในขณะที่ริมเส้นอีกหนึ่งตำแหน่งเป็นสตาร์ดังอย่างฟิลโฟเดนนั่นเองครับ ไปดูตารางคะแนนปัจจุบันกันซะหน่อยแล้วกันนะครับคู่นี้ครับเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่ในอันดับที่แปดของตารางครับเล่นมาแล้วเก้าเกมชนะห้าไม่เสมอนะครับแพ้ไปสี่มีสิบห้าคะแนนในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอยู่ในอันดับสองรองจ่าฝูงครับเล่นมาเก้าคะแนนครับเล่นมาเก้าเกมครับชนะเจ็ดแพ้ไปสองนะครับมียี่สิบเอ็ดคะแนนนั่นเองครับตามหลังจะจ่าฝูงอย่างสเปอร์นะครับเมื่อคืนสเปอร์ชนะนะครับแซงขึ้นจ่าฝูงและนำเป็นขึ้นนำขึ้นไปนั่นเองครับแมนซิตี้ต้องไล่ตามติดๆได้ได้แล้วครับ คู่นี้พบเจอกันมาสิบเกมล่าสุดค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวครับแมนยูไนเต็ดชนะไปสี่เสมอกันหนึ่งครับและซิตี้ชนะได้บ้างห้าเกม ผลงานหกนัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับ แมนยูไนเต็ดครับชนะสี่แพ้ไปสองนะครับล่าสุดเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมาครับเปิดบ้านเฉือนชนะโคเปนเฮเกนมาที่หนึ่งต่อศูนย์ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับหกเกมล่าสุดของเขาชนะสามแพ้ไปสามนะครับฟอร์มดูว่ากลางๆนะครับเกมล่าสุดครับเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับบุกไปถล่มยังบอยส์ถึงบ้านมาที่ สามหนึ่ง นั่นเองครับ แฮนดิแคปคู่นี้อยู่ที่ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เพื่อนๆครับคู่นี้จะบอกว่าดูยากไหมก็ดูยากนะครับแมนซิตี้ทีมเยือนฟอร์มดีกว่าครับแต่ว่าแฮนดิแคปบุกมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เฮียว่าสูงเหมือนกันนะครับในขณะที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยเขารอวันคืนฟอร์มแค่นั้นเองครับแต่ว่าตอนนี้ฟอร์มเขายังไม่คืนครับมันเลยดูดูกระท่อนกระแท่นนะครับดูแกว่งแกว่งไปแกว่งมาดูยังไม่มีความแน่นอนครับในขณะที่ซิตี้ดูมีความแน่นอนมากกว่าเพื่อนๆครับเกมนี้เฮียก็ยังมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูดีกว่าครับเพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูว่ายังไม่ลงตัวครับแฮนดิแคป ศูนย์จุดเจ็ดห้า กลั้นใจไปที่ทีมเยือนอย่างซิตี้แล้วกันครับเพราะดูว่ามีโอกาสเอาชนะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอมีใจให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเยือนนะครับ ไปที่คู่สุดท้ายครับเพื่อนๆครับไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างครับคู่นี้ดึกที่สุดห้าทุ่มครึ่งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพบกับไฟบวกนั่นเองครับ ไปดูสภาพตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมครับเลเวอร์คูเซ่นเจ้าบ้านครับใช้ระบบเก่งระบบเดิมครับ สาม ม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้ายังคงเป็นดาวยิงอย่างทางด้านของวิกเตอร์โบนิเฟสเช่นเคยครับในขณะที่ไฟบวกครับระบบเดียวกัน สาม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้าเอามาดวลสู้กับโบนิเฟสก็คือลูคัสโฮเลอร์นั่นเองครับ ตารางคะแนนปัจจุบันของคู่นี้ครับเจ้าบ้านครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเป็นจ่าฝูงนะครับอยู่ในอันดับที่หนึ่งของตารางครับเล่นมาแล้วแปดเกมชนะเจ็ดเสมอหนึ่งไม่แพ้นะครับมียี่สิบสองคะแนนครับฟอร์มดีมากๆครับในขณะที่ไฟบวกครับดูกันนี้ก็ไม่ยอครับอยู่ในอันดับที่แปดเล่นมาแล้วแปดเกมครับชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปสามมีสิบสามคะแนนครับ ผลงานการพบเจอกันมาสิบเกมล่าสุดค่อนข้างสูสีนะครับเลเวอร์คูเซ่นชนะไปสี่เสมอกันสามครับและไฟบวกชนะได้บ้างสามเกม ผลงานหกนัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างเลเวอร์คูเซ่นครับชนะหกเกมรวดครับร้อนแรงสุดๆไปเลยครับถือว่าอยู่ในช่วงที่ เครื่องกำลังเดินเลยนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเกมล่าสุดครับเล่นยูเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมานะครับเปิดบ้านยิงคาราบักไปถึงห้าต่อหนึ่งฟอร์มร้อนแรงสุดๆไปเลยครับในขณะที่ไฟบวกครับหกเกมล่าสุดของเขานะครับ ผลงานก็ประมาณหนึ่งเดียวทีเดียวนะครับชนะสามครับเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองนะครับเล่นยูโรปาลีกที่ผ่านมานะครับบุกไปเอาชนะบัคสตาโทโพล่าถึงบ้านได้สามต่อหนึ่งนั่นเองครับแฮนดิแคปจู้นี้อยู่ที่เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับ หนึ่งจุดสองห้า ขยับไป หนึ่งจุดห้า แล้วครับเพื่อนๆครับเช็คราคาที่ทามน้ำดูอีกทีแล้วกันครับแล้วจะผันผันแฮนดิแคปไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับชั่วโมงนี้นาทีนี้ตรงข้ามเลเวอร์คูเซ่นไม่ได้จริงๆครับแน่นอนแฮนดิแคป หนึ่งจุดห้า สูงครับเพราะว่าไฟบวกฤดูกาลนี้ก็เล่นดีใช้ได้นะครับแต่ว่าเลเวอร์คูเซ่น ลงตัวสุดๆครับเพื่อนๆครับอยู่ที่ว่าจะไปจบที่สกอร์เท่าไหร่นะครับเลเวอร์คูเซ่นเป็นทีมที่ไม่ได้เน้นเกมบุกแหลกนะครับเป็นทีมที่บดไปเรื่อยๆและพอยิงประตูได้แล้วปุ๊บก็เล่นเกมสวนนะครับถือว่าทำผลงานระบบการเล่นแบบนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียวครับเพื่อนๆครับเลเวอร์คูเซ่นน่าจะทำได้ครับเพื่อนๆครับน่าจะยิงขาดเกินแฮนดิแคปได้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเลเวอร์คูเซ่นครับและให้เลเวอร์เป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวที่สามด้วยนะครับ ครบถ้วนสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเฮียสรุปอีกสักหนึ่งครั้งกันนะว่าว่าค่ำคืนนี้เฮียหมาไปในทิศทางไหนนะครับคู่แรกครับลิเวอร์พูลพบกับฟอเรสต์ครับลิเวอร์พูลแฮนดิแคปมาที่ หนึ่งจุดห้า เชียร์ลิเวอร์พูลเป็นตัวทีเด็ดประจำวันได้เลยครับฟอร์มดีกว่ากันเยอะครับ คู่ที่สองครับแอสตันวิลล่าพบกับลูตันทาวน์ครับวิลล่าแฮนดิแคปมาที่ หนึ่งจุดห้า เชียร์แอสตันวิลล่าเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวที่สองนะครับว่าว่าฟอร์มก็สุดยอดมากๆครับในขณะที่ลูตันทาวน์ทีมเยือนฟอร์มยังไม่ดีเท่าไหร่ คู่ที่สามครับไบรตันโฮฟอัลเบียนพบกับฟูลแลมครับแฮนดิแคปอยู่ที่ไบรตันมาที่หนึ่งแฮนดิแคปสูงไปนิดแต่เชื่อว่าไบรตันทำได้ครับกลับเข้าสู่ฟอร์มเก่งนะครับ คู่นี้ขอเชียร์ไปที่ไบรตันครับคู่ที่สี่ครับบิ๊กแมตช์เลยครับแมนยูไนเต็ดพบกับแมนซิตี้ครับซิตี้ทีมเยือนมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ขอเชียร์ไปที่ซิตี้ครับทีเด็ดที่ขาดดูดีกว่าแมนยูครับในขณะที่คู่สุดท้ายเลเวอร์คูเซ่นพบกับไฟบวกครับแฮนดิแคปอยู่ที่เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่น หนึ่งจุดห้า เชียร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวที่สามได้เลยครับมั่นใจว่าเอาชนะไฟบวกได้อย่างแน่นอนครับและเกินแฮนดิแคปอย่างแน่นอนนะครับ ครบถ้วนครับเพื่อนๆครับ ก่อนจะจากกันไปครับ ตอนนี้เรามีกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะครับ รวมทั้งมีทีเด็ดเพิ่มเติมทั้งบอลเต็งทั้งบอลสเต็ปนะครับ ฝากเพื่อนๆ แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันที่ แอท แซด แซด เอ็กซ์ สี่ ครับ ย้ำอีกสักหนึ่งครั้งนะครับที่ แอท แซด แซด เอ็กซ์ สี่ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่เราได้ให้ไว้นะครับ ในนั้นยังมีอะไรดีๆ รอเพื่อนๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ รวมทั้งกิจกรรมดีๆครับเพื่อนๆครับ ขอย้ำอีกสักหนึ่งครั้งนะครับสำหรับกิจกรรมของค่ำคืนนี้ครับเพื่อนๆครับ เรามีเงินสด สามร้อย บาทรอเพื่อนๆอยู่ครับ กับการทายสกอร์ผลการแข่งขันเข้ามานะครับ วันนี้เฮียหมาขอเลือกคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เป็นบิ๊กแมตช์เลยครับ ทายกันมาเยอะๆครับว่าคู่นี้จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่ และใครเป็นคนยิงประตูแรกนะครับ ถ้าสมมติเฮียหมาขอร่วมสนุกด้วยนะครับ เฮียหมาจะทายว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้สาม คนยิงประตูแรกเออร์ลิงฮาแลนด์อ่าประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับเป็นสองคำตอบนะครับ ทายมาในช่องของคอมเมนต์ครับเพื่อนๆครับ ทายกันมาเยอะๆครับ ลุ้นรับรางวัลเงินสดถึง สามร้อย บาทนะครับ และเมื่อเพื่อนๆทายถูกครับ แคปหลักฐานยืนยันส่งมาที่ไลน์ของเรานั่นเองครับที่ แอท แซด แซด เอ็กซ์ สี่ นะครับเพื่อแสดงตัวรับของรางวัลนะครับ ฝากกิจกรรมดีๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ครบถ้วนสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเฮียหมาพาล้มโต๊ะอยู่ตลอดนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับทัศนฟุตบอลดีๆแบบนี้ และกิจกรรมดีๆแบบนี้กับเฮียหมาพาล้มโต๊ะนะครับ วันนี้หมดเวลาของเฮียหมาแล้วครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กลับมาพบเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ